เสร็จแล้ว
ซบกันเลยนะฮะโอ้โหแต่ละคนนี่
ถามปอนก่อนดีกว่า
นึกว่าไปว่ายน้ำกันมา
ไม่พูดอะไรเยอะรู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้จ๊ะ
โหสนุกมากครับทุกคน
ครับ
enjoy เต็มที่ครับผมขอบคุณครับ
Enjoy กันไหมครับ เนี่ย
ครับ
คนที่ enjoy มากสุดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> นะครับ
คชาล่ะรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ดีใจครับตรงนี้ มันเป็นเวลาที่มีค่ามากจริงๆ 45 นาทีบนนี้ฮะขอบคุณทุกคนมากครับ
จัดเต็มมากเลยนะครับวันนี้ 45 นาทีเนี่ย
ครับผม
วันนี้มีของมาแจกด้วยนะจ๊ะ
มีของมาแจกแจกยังไงดีคะ แจกง่ายๆ
แจก
แจก
เลย
ยังไงดีแจกตรงนี้ดีกว่าแจกตรงนี้ดีกว่า
ยังไงดีง่ายๆฮะ ใครตรงไหนเสียงดังเราจะโยนไปตรงนั้น
ตรงไหนเสียง ดังกว่ากันเลย เดี๋ยวขอเสียงก่อนทีละที่นะ เดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน ด้านขวามือเวทีครับ เอาตรงกลางสิ เอาด้านซ้ายมือของเวที
เดี๋ยวก่อนจุดนี้คนที่นั่งอยู่อยากให้ยืนขึ้นนิดนึงคนที่นั่งอยู่อยากได้อยากให้ยืนขึ้นนิดนึงค่ะเราจะได้แจกให้ทั่ว
โอ้ ตรงนู้นนะอยากได้หรือเปล่านั่งกันอยู่อยากได้ไหมอยากได้ไหม
ใครที่นั่งอยู่ใครที่อยู่ด้านนอก ยืนขึ้นค่ะยืนขึ้นนี่ มีคนอยากได้อยู่ทั่วเลยไม่ใช่แค่ด้านหน้านะคะ
โอ้ยไปแกล้งเขา ไปแกล้งเขา
อ่ะใครแจกก่อนคชาแจกก่อนเลยอ่ะ
ได้แล้วนะฮะ
โอ้โห ไปเลยไปเลยไปเลย
รวดเร็วกันนะฮะ เอาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วไปแล้วครับไปไหนแล้วครับ
ยังเหลือ
โอ้โห
น้องก้าวน้องก้าวยังเหลือตัวหนึ่งน้องก้าว
เอาใจเย็นๆนะฮะก้าวมาแล้วน้องก้าวมาแล้วว้าว โอ้
เดี๋ยวก่อน
ขอบคุณมากฮะ
ครับ
เสื้อขอเสื้อที่ใส่อยู่ ข้างหน้าที่ บิวให้ถอดตลอดนะคะ
ข้างหน้าบิวให้ถอดตลอดเลยนะฮะ นั่นไง
สำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของวงทำได้ยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ของเราวงพวกเราก็มี Instagram นะครับ Facebook แล้วก็ Twitter นะครับ ชื่อว่า Sleep Runway Band นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ แล้วก็ใน YouTube ก็มี Channel นะครับ ชื่อว่า Sleep Runway ครับผม
แต่ว่าพูดถึง Sleep Runway เนี่ยครับทำไมถึงต้องชื่อว่า Sleep Runway ด้วยอะฮะ
ก็ วงนี้มันมีที่มาจากสิ่งที่พวกเราอยากทำก็คือการได้มาเล่นดนตรีเนี่ยแหละครับ
Sleep
ถ้าอยากทำอย่างนั้นก็ มาก็ได้นะฮะก็
อยากเล่นดนตรีอือหือ
ครับก็คือเราอยากเล่นดนตรีอยากเราก็มีความฝันมีสิ่งที่พวกเราอยากทำเหมือนกับพวกคุณทุกคนนั่นแหละครับ แต่ว่าก็ผมก็คิดไปว่าให้มันเป็นไอเดียว่า ก่อนเราจะฝันได้เราต้องนอนหลับก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
แล้วรันเวย์มันก็เป็นเหมือน ทางขึ้นเครื่องบินใช่ไหมครับผมก็เลยเอามารวมกันมันเหมือนว่า
ค่ะ
การที่เราหลับอยู่เนี่ย เราไม่ได้นอนเฉยๆเรากำลังที่จะ
ฝัน
ฝันแล้วก็ขึ้นไปทำความฝันนั้นให้เป็นจริงให้ได้ครับผม
ทะยานขึ้นไป
อื
ใช่ใช่
มนี่คือ Sleep Runway นั่นเองนะคะ
ลึกซึ้ง ลึกซึ้งมากเลยนะครับ
โอ้ my god ถามถึงสถานที่หนุ่มๆชอบไปเที่ยวดีกว่าในประเทศไทย
โอเค ครับ
ถ้าจะให้แนะนำอยากจะแนะนำที่ไหนดีคะ
ก็ถ้าให้คชาแนะนำนะฮะผมคงจะแนะนำนครราชสีมาครับผมบ้านเกิดผมเองนะฮะ
อืมมีอะไรดีคะ
อยากจะพาทุกคนไปไหว้ย่าโมฮะแล้วก็ ถ้าคุยกันถูกคอหน่อยจะพาลอดซุ้มประตู
คุยกันถูกคอหน่อย
ครับ
งั้นรู้กันเลยนะคะ ถ้าคชาพาใครไปรอดเนี่ย
เอาอยากไปปะเนี่ยอยากไปปะเนี่ย เออนะฮะ น้องก้าวบ้างฮะน่าจะไปเที่ยวไหนกันดี
ครับ ก็ ผมแนะนำว่าเป็นเกาะช้างแล้วกันครับ